มาดูอีกเรื่องนะฮะ เป็นเรื่องของแผ่นดินนะครับ เพราะนั้น ก็มาวางที่แผ่นดินได้เลยนะครับ คือเราต้องรู้จักการลงทุนนะนะในยุค เอ ไอ ถ้าไม่ลงทุนนะฮะเราก็จะเป็นทาสยุค เอ ไอ ตลอดไป นะฮะถ้าไม่อยากเป็นทาสยุค เอ ไอ ตลอดไป เพราะในยุค เอ ไอ นะใครได้ยึดแพลตฟอร์ม ก็ win take all คือได้ไปหมดเลยดังนั้นมันต้องเร่งรีบไปสร้างแพลตฟอร์มของตัวเอง นะหรือใครอาศัยแพลตฟอร์มคนอื่นก็เหมือนกันก็ต้องมาสร้างแพลตฟอร์มตัวเองเพื่อจะไม่ได้ไม่ได้เป็นทาส นะในยุค เอ ไอ นะตลอดไป เหมือนอย่างอังกฤษเอ้ยไม่ใช่อย่างจีนกับสหรัฐอ่ะ เขามาเขาร่วมกันอยู่ใช้ supply chain ร่วมกัน ก็กลายเป็นฝ่ายนึงก็กลายเป็นทาสต้องอาศัย supply chain ของอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เลยพยายามแยกกันเป็นสงครามเศรษฐกิจกันอยู่ ต่างคนต่างไปคิด ของของตัวเองขึ้นมาคิดได้ก็เป็นแพลตฟอร์มของตัวเองนะอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าใครนำไปนำโลกยึดก็โลกก่อนก็ win take all อันเนี้ยมันเป็นกฎของยุค เอ ไอ นะนะทีนี้เราก็ต้องมาลงทุนนี่ครับเพราะเราไม่อยากจะเป็น ทาสตลอดไปใช่ไหมประเทศไทย เราประเทศไทยไม่มีเทคโนโลยีเลยเราได้แต่เฝ้ามองเขา นะเราได้แต่มองสหรัฐกับ จีนเนี่ยต่อสู้กันนะครับ เรา มีสภาพเป็นทาสอยู่ รอว่าเอ๊ะเจ้านายทาส จะเป็นสหรัฐหรือเป็นจีนแต่ผมเชิญชวนมานี่ฮะ มาลงทุน เราต้องรู้จักลงทุนเหมือนกัน นะลงทุนคือไม่เป็น ไม่เป็นทั้งทาสและไม่เป็นไม่มีทั้งเจ้านาย ที่เป็นจีนและสหรัฐแล้วเราก็ไม่เป็นทาสเข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ เพราะนั้นก็จะต้องรู้จักลงทุนไงถ้าเราไม่ลงทุนนะเราก็จะเป็นทาสตลอดไป ทั้งของจีนของสหรัฐเออ ถ้าจะเอาไหนอ่ะ นี่มันมันนี่ทางเลือกใหม่ที่ผมมาเสนอคือทางเลือกใหม่นะ ถ้าต้องเลือกต้องเป็นนักลงทุนเออต้องลงทุนทุกคนต้องลงทุนนะครับ ที่ผมให้ลงทุนถูกตายไป <laughs> วันละบาทโอ้โหถูกจะตายไปไหมแล้วก็จงเลิกโง่หลงทางไปเลือกโจรที่สูตรก็คือไปเลือกตั้งอ่ะเพราะนั้นต้องจบยุคเลือกตั้งได้แล้ว ท่านไม่ต้องมาสนใจพวกเลือกตั้งหรอกครับ นะท่านไปหลงคารมโอ้โหติดคนโน้นติดคนนี้ติดความหรูติด จบนอกติดปริญญงปริญญาติดอะไรเงี้ย แล้วเลือกเข้ามาก็อย่างนั้นแหละมันในสุดก็ในสุดก็จะเห็นลายออกเป็นโจรที่สุดในสุดก็เป็นโจรโจรที่สุด แล้วท่านไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะผมว่าคงเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะเครื่องหมายนี่คือเครื่องหมาย ตกใจและสำคัญมากที่จะต้องเลิก เลิกโง่หลงทางเพราะเราไปเลือกโจรที่สุดทุกครั้งใจอ่อนทุกครั้ง คราวนี้หยุด นะหยุดการคือจะไม่มีการเลือกตั้งอ่ะถ้าเบื่อถ้าเบื่อเขาจัดให้เลือกตั้งก็ไปทำปรมาณูโหวตโนนะเข้าคูหาแต่ต้องโหวตโนหมดนะอย่าไปเลือกเบอร์กันนั่นเอง ทีนี้จงเลือกตัวเอง นะเราเข้าไปโหวตโนเนี่ย ก็คือโหวตเลือกตัวเองนั่นเองจงเลือกตัวเองคือตัวท่านเองเนี่ยแหละเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย คือถ้าท่านไปเลือกเบอร์นะ ก็ท่านเลือกโจรที่สุด นะ ถ้าไปเลือกโจรที่สุดควรจะจบยุคมันได้แล้วนะ ก็ตรงมาเลือกตัวเองซะเข้าคูหาเหมือนกันทำปอลและมือโหวตโนคือเข้าคูหา เลือก ไอ้ไม่กาเบอร์แต่มากาไม่เลือกใครทั้งสิ้นนั่นคือเลือกตัวท่านเองอ่ะท่านก็จะกลายเป็นมุขฝ่ายปกครองนั่นเองนะครับ นะฮะ ก็จะได้ปกครองตำบลของตัวเองจังหวัดของตัวเอง ส่วนกลางคือประเทศของตัวเองอ่ะแล้วก็นโยบายต่างประเทศเนี่ยเสียเนี่ยท่านจะได้อย่างที่ว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนมาทำให้ พรรคการเมืองมันจะจัดมันจะจัดการให้ปกครองตำบลเองจังหวัดเอง ส่วนกลางประเทศเองนโยบายต่างประเทศมันทำเองแล้วมันทำแต่ละอย่างโอ้โหท่านต้อง ต้องถามว่าเอาสมองส่วนไหนคิดใช่ไหมฮะเวลาจะให้แก้ไขก็ถูกเขาเอาไม้ ตีหัวล้างข้างแตกเอากระสุนยางยิงหรือไม่ก็ให้มอบคดีให้ท่าน นั่นเป็นเช่นนั้น ท่านจะไปโง่ทำไม ต้องเลิกโง่นะฮะเลิกโลกเลิกโง่เลือกจนใส่สูทเข้าใจนะผมพูดอย่างนี้ก็เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วแล้วก็จงเลือกตัวเองนะเลือกตัวเองด้วยการ ไม่กาเบอร์ใครทั้งสิ้นแต่แต่ถ้าเขาไม่มีจัดให้เลือกตั้งท่านก็ส่งใบแสดงเจตจำนงใบแสดงเจตจำนงก็ประกาศตัวเองเป็นมุขฝ่ายปกครองเหมือนกันนะครับเอาละ หนึ่งคนเป็นหนึ่งประมุขสี่ระดับนะฮะ แล้วท่านก็จะมีสี่สถานะนะครับและมีทุนสำรองสิบสองล้านบาทสี่สถานะคือ ท่านเป็นลูกจ้างเป็นนายจ้างในตัวแล้วก็เป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นนักปกครองบ้านเมืองอยู่ในตัวมีสี่สถานะ นะ แล้วจะได้ทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาทนะ ไอ้สิบสองล้านบาทนั่นแหละมันจึงจะไป พลิกเปลี่ยนประเทศได้นะครับ ทีนี้เงินสิบสองล้านบาทจะได้ก็โดยการไปทำดีลนะตกลงกับชาติสมาชิกต่างๆคือประเทศต่างๆทั่วโลกเราต้องไปทำดีลตกลงกัน เพื่อสร้างกลุ่มชาติแก่นกัลยาณมิตรโลก ขึ้น ตอนนี้โลกก็มีกลุ่ม ซี พี ที พี พี ที ใช่ไหม แล้วก็มีกลุ่ม แปซิฟิกนะฮะอินโด ขึ้นมาใหม่อีกนะฮะเราก็ ประเทศไทยก็สร้างบ้างสิประเทศไทยก็สร้างได้นี่ไง กลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลกใช้ระบบการปกครองแบบใหม่ไปเดี๋ยวท่านก็ ไปไปเรียนรู้ก็จะรู้คือไม่ใช่ประเทศไทยจะสร้างกลุ่มนี้ นะประเทศจะสร้างกลุ่มนี้เพื่อที่จะ ไม่เป็นทาสทั้งของจีนและสหรัฐนะเราจะเป็นอยู่ตรงกลางเป็นตัวตัวเองเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจเบอร์ใหญ่เราเป็นมหาอำนาจเบอร์สุดท้าย แต่มีรูปแบบของตัวเองนะมีกลุ่มชาติกัลยาณมิตรของตัวเองอย่างเงี้ย นี่คือประเทศไทยต้องรีบทำอันนี้นี่คือแพลตฟอร์มที่ประเทศไทยต้องรีบไปเป็นไปมีไปใช้ นะ ก่อนอื่นต้องรู้จักลงทุนก่อนแล้วก็ ไปกับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนะ เพื่อจะไปตั้ง war room ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปตั้ง war room ที่จันทบุรีที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากจันทบุรีนั่นแหละที่เดียวกันนั่นแหละ นะ เพราะนั้นก็ต้องการเม็ดเงินนะในสองไตรมาสในหกเดือนเนี่ยของปีสองห้าหกหกเนี่ย ท่านจ่ายมาสองร้อยบาทนะครับ สี่สิบล้านคนก็เป็นเงินสองสิบแปดก็เป็น แปดพัน ล้านบาทนะ ที่นี่เขาจะไปจัดอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกเลยคือจะเคลื่อนขบวนจากขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองจากจันทบุรีเข้ากทมด้วยเรือหนึ่งร้อยลำเพราะนั้นก็จะจ้างเรือประมงหนึ่งร้อยลำเออแปดสิบลำอีกยี่สิบลำเป็นเรืออะไรก็ได้มา เป็นของต่างชาติที่เข้ามาร่วมเป็นองค์กรต่างๆมาเข้าร่วมยี่สิบลำนั่นนะครับ ก็จะเป็นขบวนเรือใหญ่ที่เป็นอีเวนต์โลกเลย ว่ามันจะมีระบบระบบการปกครองใหม่ระบบการค้าใหม่และประเทศไทยกำลัง กู้ประเทศตัวเองอยู่เพราะประเทศตัวเองเป็นประเทศตัวปลอมมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมต้องทิ้งหมดแล้วก็กู้ใหม่โดยประชาชนอ่ะมันเป็นผลมันเป็นงานของประชาชนอ่ะ ซึ่งไม่ใช่เป็นงานของรัฐบาลใดเลยประชาชนจัดขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากขึ้นมาโดยการตามรอยพระเจ้าตากก็คือทิ้งราชธานีเก่าก็คือทิ้งประเทศไทยตัวปลอมที่ซึ่งปลอมมาเก้าสิบปีอ่ะ คือมันใช้ระบอบผิดอ่ะ ซึ่งคณะราษฎรปลอมมาตั้งแต่รเจ็ดจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาเก้าสิบปีเราจะทิ้ง กับลำใหม่แล้วก็ใช้เวลาสิบปีในการสร้างประเทศไทยจะได้ฉลองหนึ่งร้อยปีเหมือนประเทศจีนเออนั่นแหละ นะจึงให้จ่ายคนละหนึ่งบาทนะ สิบปีก็ สามพันหกร้อย เหลืออีกสี่ร้อยก็แบ่งมาที่นี่สองร้อยจ่ายเป็นเงินสดก่อนนะครับกดจากมือถือก็เงินก็ไหลเข้ามาที่ขบวนกู้ชาติประชาตากสองเลยก็จะได้มีเงินไป ทำวอลลุ่มนะฮะก็เหมือนท่านสั่งซื้อสินค้านะหรือไม่ก็เป็นสมาชิกของ ของไอ้ยูทูบเบอร์รายใดรายหนึ่งก็ให้เงินสนับสนุนไปทุกเดือนเดือนละเท่านั้นเท่านี้ ไอ้ทีงั้นท่านยังให้ได้เลยสนับสนุนได้เลยให้สนับสนุนในช่องนั้นช่องนี้ เดือนละร้อยมั่งสองร้อยมั่งเดือนละพันมั่งเรียนรู้ศาสตร์ใหม่นะที่นี่ก็เหมือนกัน ไม่ได้เอาเยอะหน่อยแล้วเอาทีเดียวนั่นเองสองร้อยบาทนะเพื่อขบวนกู้ชาติไปตากสองอ่ะ นะ มันไม่น่าจะเป็นปัญหาที่จะไม่จ่ายเงินนะเพราะทุกคนจ่ายมานะครับ อีกสองอีกสองร้อยบาทที่เหลือเนี่ยมันจะมาใน สามพันหกบวกอีกสองร้อยก็เป็นสามพันแปดเราจะให้เป็นสามพันแปดแต่ว่ามันต้องทำสองร้อยก่อนอันนี้มันต้องการก่อน เพราะต้องมาขับเคลื่อนอ่ะขบวนกู้ชาติไปตากสองมันต้องขับเคลื่อนมันไม่มีเม็ดเงินเลยเพราะคนแรงงานเป็นคนคิดเอาเงินที่ไหนมาล่ะไม่มีก็ต้องมา เปิดเผยคลิปให้รู้จักท่านสนใจท่านก็ให้เงินสนับสนุนนะครับก็เหมือนพรรคการเมืองอ่ะท่านจะต้องให้เงินสนับสนุนพรรคการเมือง อ่าคิดว่าผมเป็นพรรคการเมืองแต่เป็นพรรคการเมืองที่ไม่ไม่ต้องไปผ่านการเลือกตั้ง เป็นพรรคอ่ะ เพราะท่านคุ้นเคยกับพรรคใช่ไหมก็เหมือนกันท่านก็ต้องให้เงินพรรคสนับสนุน หลักวิชาที่ถูกคือต้องให้เงินพรรคนะฮะไม่ใช่พรรคมีเงิน ถ้าพรรคมีเงิน ท่านท่านนึกภาพสมมติพรรคมันได้คะแนนไปนะถ้าพรรคมีเงินไปจัดตั้งก็คือพรรคจะมีเงินนะก็คือพวก พวกมีอิทธิพลพวกโจร พวก อ่าในทุน คือพวกลงทุนแล้วไปเอาได้ประเทศไทยอ่ะเขาได้อำนาจรัฐเป็นเป็นรัฐบาลอย่างเงี้ย นะเสร็จแล้วเขาจะทำเพื่อใครอ่ะนะ เขาก็จะทำเพื่อในทุนนี่ครับที่ให้เงินมานะครับเป็นแบบนี้เขาเป็นเจ้าของเงินเขาก็ทำเพื่อเขาเป็นกำไรนะครับเพราะรัฐเพราะรัฐธรรมนูญเรามันเขียนแบบโง่ๆมันเขียนให้พรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองต้องเป็นบริษัทค้าการเมืองนะ คุณต้องมีเงินจุนทุนจดเหมือนมีเงินทุนจดทะเบียนอ่ะ คุณต้องมีเงินไปตั้งสาขาพรรคจำนวนเท่านั้นเท่านี้ มันก็คือคนมีเงินอ่ะแต่เรื่องตาสีตาสายายมียายมาชาวบ้านเขาตั้งพรรคได้ไหมตั้งไม่ได้ เออตั้งไม่ได้อ้าวมันก็เสร็จในทุนหมดสิครับเออเขียนมาได้ไงกฎหมายรัฐธรรมนูญแบบนี้เขียนผิด หลักที่ถูกก็คือ พรรคการเมืองต้องไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวไม่มีแต่เสนอไอเดียพอชนถูกใจไอเดียก็ชนก็ให้เงินมาเองก็เหมือนที่ผมมาเสนอไอเดียเนี่ยถูกใจท่านท่านก็จ่ายมาที่ก็นี่หลักวิชามันเป็นอย่างนี้หลักที่ถูกอ่ะก็จ่ายมันแค่สองร้อยนั่นเองอ่ะสี่สิบล้านคนก็เป็นเงินแปดพันล้านบาทแปดพันล้านบาท แปดพันล้านบาท ไอ้ขบวนกู้ช่างก็จะไปทำงานใหญ่อีเวนต์ใหญ่ของโลกก็จะทำได้ขับเคลื่อนได้ เออประเทศก็จะเปลี่ยนออกจากวงจรอุบาทได้ แต่ถ้าถ้าถ้าให้ผมไปมีผมมีเงินสมมติผมมีเงินนะผมไปเป็นคนรวยแล้วเนี่ยมีเงินผมหรือผมไปกู้มาก็แล้วแต่ผมมาลงทุนอ่ะผมเป็นบริษัทค้าการเมืองผมลงทุนผมก็ไปทำเพื่อกำไรของผมไม่เถอะ นะไม่ทำเพื่อประชาชนทำทำไมอ่ะ เออประชาชนก็เป็นเหยื่อแค่นั้นเองก็เขาออกแบบรัฐธรรมนูญมันออกแบบให้ประชาชนเป็นเหยื่อโอ้ย มันโง่กันมากเลย มันออกแบบให้ประชาชนเป็นเหยื่อประชาชนก็ไม่รู้เรื่อง นะแล้วก็ไปเลือกโจรที่สูตร <laughs> โจรที่สูตรมันลงทุนมันก็ถอนทุนคืนนี่ครับแล้วท่านล็อกแรกแหกกระเชอเอาอะไรไม่ได้อะไรเลยโธ่เอ้ย นะ อีกสองร้อยนั่นก็เนี่ยผมก็เชิญชวน สภาประชาชนก็เปลี่ยนแปลงได้แล้วนะฮะมามารับงานรับเจ้าผมพวกครูพวกอสมพวกเป็นจิตสาก็มาเหมือนกัน มารับงานผมไปเลยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็รับเงินแปรพักเนี่ยพวกนี้แปรพักหมดมาอยู่ข้างผมหมด นะครับไอ้สองร้อยเนี่ย ถ้าสองร้อยแบ่งร้อยหนึ่งก็ได้ให้เป็นสินค้าอุปกรณ์ถ้าท่านจ่ายมาก่อนเราก็จะร้อยหนึ่งเราจะแบ่งให้เป็นพวกหมวกแมสเสื้ออะไรก็ได้เป็นสักอย่างสักชิ้นหนึ่งให้ท่านไว้เป็น หลักเป็นฐาน นะ นะฮะเป็นหลักฐานเป็นฐาน เป็นใบชาร์ตก็ได้เหมือนอย่างที่ผมผมได้มีใบชาร์ตให้ท่านเยอะแยะเพื่อท่านเพื่อความเข้าใจเร็วท่านได้เลยดู เอาเป็นว่าหนึ่งร้อยในสองร้อยนี่แบ่งหนึ่งร้อยเป็นอุปกรณ์ประกอบ อ่าแล้วก็อีกร้อยหนึ่งสำหรับกลุ่มเหล่านี้กลุ่มที่จะมาแปรพักนะก็ขอเชิญนะครับเอาละผังนี้ก็อธิบายคงเข้าใจกันนะครับไม่เข้าใจก็ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจเองนะครับปัญญาก็จะเกิดเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตยเลย ยินดียินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ